เปิด EP หน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อ่างเก็บน้ำบางพระครับ
ใช่แล้ว ก็อ่างเก็บน้ำค่ะ
โอเค เป็นบรรยากาศ
ที่นี่คนชอบมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะเพื่อนๆ มันสวยอ่ะ เคยเห็นคนอ่ะ ลงไป ในทุ่งหญ้าซึ่งมันเอียงมาก
เออ
เขาสามารถเดินเข้าไปได้อ่ะ
เออ แต่เริ่มเหนื่อยแล้วนะ
ค่ะพี่ค่อยๆขึ้นนะปกติมันเป็นคนลากหนูขึ้นนะพี่ <laughs> ปกติมันจะเป็นคนลากหนูขึ้นนะเนี่ย
ไหวไหม
หมายถึงพี่หรือหนู
พี่นั่นแหละ
และเริ่มมีแรงต้าน
เริ่มมีแรงต้าน ไหว อีกนิดนึง ไหวไหม ไหวนะ สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศข้างนอกกัน โอ้โห ว้าว นี่เป็นอ่างเก็บน้ำครับ พี่แพรเรายังขึ้นมาไม่ไหวเลย
ดึงหน่อย ช่วยดึงหน่อยค่ะ คือถ้ามันมีอะไรให้จับซะหน่อยนะพี่มันก็จะแบบ
เออ
อ้าย อันนี้แกล้งเหนื่อย
แกล้งเหนื่อย
จริงๆไม่เหนื่อย ธรรมดามากเลยชิวๆ
ชิวๆมาก แต่ขึ้นมาพอขึ้นมาข้างบนครับวิวสวยมาก
เสียงหอบที่ได้ยินนี่เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะคะ
ใช่
เป็นเอฟเฟกต์ที่เราใส่เข้าไป
ตอนนี้พี่ลุง ยังขึ้นมาไม่ถึงเลยนะครับ
พอยัง
อย่าไปเดินชิดเสาไฟเดี๋ยววะ
เอ้า เขาบอกว่าอย่าไปเดินที่เสาไฟสิวะเขาว่า
เออ ตอนนี้หายใจเริ่มแบบว่าฝืดแล้วอะ เดินช้า วิวเป็นไงครับวิวสวยไหมครับ
ดีมากค่ะ วิวดีมากค่ะ น้ำ น้ำ และน้ำ
น้ำ
ก็ใช่สิ อันนี้อ่างเก็บน้ำ
ตัวนี้มันเหมาะสำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งมากเลยนะ
โอ้ ปกติที่เคยมาไม่เคยเห็นสันตรงนี้เลยนะพี่ไม่เคยเห็นเลยแต่ที่มีต้นหญ้าอยู่ตรงกลางเนี่ย
เออ เออเกิดอะไรขึ้น
น้ำไปไหนหมด
น้ำอาจจะแห้งก็ได้นะ
น้ำภูเขา
เราคิดว่าเราจะเดินไปถึงนู่นไหม
ถึงค่ะ เคยเดิน
เอาเหรอแต่พี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วนะ
จริงป่ะพี่พักก่อนก็ได้อ่ะ
เออ เพราะว่าความดันพี่จะขึ้นละ โอ้
กระโชกโฮกฮากจังเลย
so
เอาข้างหน้าไม่ใช่เหรอ เอาข้างหน้า เอาข้างหน้า
เออ
ต้องเดินแบบในคลิปด้วยไหม
นะ เออ
ก็
แล้วตอนยอน
อยากให้มันอยู่กลางแต่ตัวเองไม่กลางอ่ะ
อ่ะ
อ้าวแล้วให้มันจับหนูทำไมอ่ะ
เอาเราไม่จับแพรแล้วจับใครจับคนนี้เหรอ
เอามาจับแพเอามาจับแพนี่ให้ลุงไปฝั่งโน้นเออ
งั้นเธอไปอยู่ริม จบ
พี่แพรลงเป็นไงบ้างบรรยากาศการลง
โอ้ยชิลกว่าตอนขึ้นเยอะเล ค่ะ ตอนขึ้นเหมือนแบบว่ามีคนดึงดึงดึงเป้แบบอย่าขึ้นไปแกอย่าขึ้นไป เอ้ยจริงๆไม่ใช่คนตลกนะอันนี้แสดงล้วนๆเลยค่ะ
เออ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาถ่ายรูปสวยๆมาช่วงเย็นๆหรือมาช่วงเช้าๆก็ได้นะครับโหบรรยากาศหญ้าเขียวมาก บอกเลยพรีเวดดิ้งสวยมาก นะ สำหรับใคร ที่อยากให้พวกเรามาถ่ายพรีเวดดิ้งให้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ มีทั้งภาพนิ่งวิดีโอแล้วก็โดรนนะครับ
มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างนะครับเราทำ production วันนี้เรามาโชว์ production โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
ขายของค่ะขายของ
ขายของนะครับวันนี้ขายของนะครับ ไม่มีวัตถุประสงค์อื่นอย่างใดเลยนะ
เราก็ตรงไปไหมล่ะพี่ <laughs> ขายของก็บอกขายของนะ
<laughs> อ้าวเขาก็ เดี๋ยวนี้เขาก็ขายของกันตรงๆอย่างนี้แหละใช่ไหม
มาอ้อมอะไรขายของก็คือขายของไหมล่ะ
โอเคอ่ะ
เอาเป็นว่าใครอยากถ่ายรูปนะคะติดต่อเข้ามา
โอเค อ่ะ หลังจากที่ชมวิวริมอ่างไปแล้วนะครับก็
หิวอะค่ะ
คิดว่าน่าจะเริ่มหิวแล้วล่ะแล้วก็ตรงริมอ่างนี้ก็จะมี
อาบน้ำไหม
เออว่ะไม่ได้สั่งน้ำไม่ได้เดี๋ยวพี่เขามาเสิร์ฟ
ร้านอาหาร ร้านอาหารนะ มีส้มตำใช่ไหมมีอะไร
ก็จะมีไปตั้งแต่ร้านใหญ่ๆตรงนู้นเลยมี
อืม
ส้มตำก้างใหญ่
ร้านใหญ่อยู่เป็นซุ้ม
อืม
แล้วก็จะมีร้านเล็กๆแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เราอย่างนี้ละเราชิลๆเราก็ต้องนั่งร้านเล็กๆร้านใหญ่ๆคนนั่งเยอะแล้วเราก็นั่งร้านเล็กๆอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ร้านเล็กๆตอนนี้เช้าๆตอนเช้าๆอ่ะถ้ามาเช้าๆมาวิ่งนะอากาศดีมากเลยแล้วก็
อืม
มันจะมีรถเหมือนกับรถขายอาหารแล้วฟู้ดทรัคอ่ะ
อืม
เข้ามาตอนเช้าๆมันจะมีพวกไข่ลวก
ค่ะ
กาแฟโอวัลตินขนมปังปิ้งอะไรเงี้ยขายตอนเช้าๆนะ
อ๋อ
ตรงริมอ่าง
ตอนเช้าๆน่าจะฟินเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าใครสนใจอยากมาวิ่งอยากมาทานก็แวะมาได้นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำบางพระอยู่ที่
ศรีราชา
ศรีราชานะครับอำเภอศรีราชาชลบุรี
ชลบุรี ห้าอย่าง
เออโต๊ะวางไม่พอ
มาแล้ว
รับหน่อยครับ เท่าไหร่ครับทั้งหมด
ทานก่อนเนาะ
อยากจ่ายตังค์อ่ะ
รีบเหรอ ทำไมเผื่อฝนมาจะได้หิ้วขึ้นรถไปเลยใช่ไหม อ่า
อันนี้ความหิวของใครเนี่ย
ของใครหิวบ้านี่สั่งมาดูเล่นๆใครหิวอะไร
เออสั่ง มีน้ำสั่งยังมีอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นตำถาด
เออ
เป็นตำไทยนะคะตำไทยตำไทย
อืม
ปกติเราจะเห็นแบบว่า
ตึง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 เจ้าตึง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 
ตึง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 
ต้องเต้นด้วย
เวลาตามไทยมามันจะมีเสียงดนตรีประกอบด้วยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวบังเอิญบังเอิญนะบังเอิญ
โอเคต่อไป
ตำไทย
อ่า
ตำไทยแต่ว่าเป็นตำถาดก็เลยมาเป็นถาดแบบนี้แล้วก็มีไก่ย่าง
อืม อืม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 ไก่ย่าง
แล้วก็ยำหมูยอ
ยำหมูยอ
อันนี้นี่
อันนี้อะไรครับ
ลาบทะเล
ลาบทะเล
แล้วก็อันนี้ก็อันนี้พิเศษที่สุด
อืม มิสบอล
โอ้ดูดีเนาะ meatball ดูดีมาก
<laughs> มิสบอล
meatball ค่ะ
เป็นอาหารแบบว่า street food นะครับ ที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ ทั้งหมดนี้แอดมินแพรทานคนเดียวนะครับเนี่ย
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ใช่ไหมครับโอเค
พูดแล้วนะคะ
อ่ะ
ไม่แบ่งอ่ะ
เราจะไม่พูดถึงรสชาตินะครับแต่เราจะพูดถึงราคา
ลาบลองลาบ
อันนั้นอะไร
ลาบลาบ
ลาบใช่ไหม เป็นไง ยังได้อยู่นะโอเคครับ
ไม่แย่ไม่แย่ได้
ไม่แย่นะโอเค
เดี๋ยวส้มตำกระจาย
อืมโอเคโอเค
ได้ได้ได้
อืม เราก็ไม่เลวร้ายมากหรอก
ไม่เลวร้ายไม่เลวร้าย
อ่ะบินโดรนก็บินไปกินก็กินไป โอเควันนี้ก็เกลี้ยงไปอีกมื้อหนึ่งครับผม ในบรรยากาศริมเขื่อน
รอดตายไปอีกหนึ่งมื้อ
ไม่หมด
ไม่หมดเหลือเอากลับไปบ้าน
โอ้ยไม่เอา
เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็
โอเค
เอ๊ะเรายังไม่รู้ราคาเนี่ยนะ
ใช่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 เราจะไม่ถามถึงรสชาตินะครับ
ถามราคาก่อน
แต่เราจะถามถึงว่าวันนี้มื้อนี้เท่าไหร่เก็บตังค์ด้วยครับ
ไม่เห็นใครเลยอะ
เห็นไหม
ให้เขามาเก็บตรงนี้เราจะได้รู้ว่ากี่บาทกี่บาท คุณเอกลินว่าเท่าไหร่คะ
320
320อ่ะคุณวิชุตา
เฮ้ย ไม่ใช่ โค้ก2 ขวด 360
แล้วเสร็จ
ประมาณช่วงเลท350ถึง400
พี่28ถึง300อ่ะ
นางเหมือนรู้นะว่าเราก็อิ่มแล้ว
ใช่
นางก็ไปนอนกิ้งอยู่ตรงนู้น
ถ้าไปนอนกิ้งอยู่ตรงโน้น ดู
ฟิลลี่ ดีเนาะ
feeling feel บินมาแล้ว เลขที่ออกคือ
495จ้า
โอ้โหวันนี้งานนี้คุณวิชุตา ถูกต้อง
เนี่ย
โอเคตึ๊ด
ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ติงทริปนี้เราหมดไป495 บาทนะครับ ในบรรยากาศริมเขื่อนนะครับ โอเค
แล้วก็อาหารก็หลายอย่างอยู่
หลายอย่างได้ประมาณกี่อย่าง1 2 3 4 5 6 6 อย่าง
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะจบทริป ปิดคลิปหน่อยแล้ว
เรียกว่าไปใช้พลังงานแล้วก็มาเพิ่มพลังงานเรียบร้อย
เรื่องอะไรเรียบร้อยอิ่มแล้วก็นอนหลับนะครับ ขึ้นรถหลับแน่
ยังไง ไม่หลับสิบ้านอยู่นี่จะหลับได้ยังไงคะแค่นี้ไม่น่าจะหลับได้
โอเค
โอเคไว้ยังไงเดี๋ยวมาติดตาม EP หน้าแล้วกันเนาะ EP นี้ก็ประมา
ครับ ฝากรายการหน่อย
ณนี้แหละค่ะ ก็รายการ ของเรา
จำชื่อได้ไหมเอ่ย เที่ยวกินไปเรื่อย
เที่ยวกินไปเรื่อยก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในเพจของ
อยู่ใน TNC
TNC ของเรานะคะ
มีเพื่อนๆเขาถามว่า TNC คืออะไร
TNC ย่อมาจากอะไรคะ
พี่ลุงเดียว TNC คืออะไร
TNC ย่อมาจากอะไรคะ
TC ย่อมาจากอะไรวะ
อะไรวะ
Customer
Thailand New Normal Control
Thailand New Control อ่ะแปลว่าอะไรนะ
อย่าไปฟัง T มาจากตุ้ย N มาจากนุ้ย C มาจากคลับรวมกันเป็นตุ้ยนุ้ยคลับ
คลับนะ นุ้ยคลับนะครับ
ใช่แล้วก็เป็นตัวย่อของ ตามชื่อคลับเรานั่นเอง
โอเค
ช่องทางการติดต่อของเรามี Facebook มี IG
YouTube Channel
มี YouTube Channel ด้วย
มี
แล้วก็
และ
ธนานัท
ฮะ
มีธนานัท
อะไรวะธนานัท
อะไรธนานัท
มีธนานัทมีโทรเลข
เกิดไม่ทันแล้วก็ล่าสุดเลย
อ่ะ ก็มี TikTok นะอย่าลืมเข้าไปดูกัน
TikTok ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะไว้เจอกัน EP หน้าเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย